มีคนเคยบอกว่าชีวิตก็เหมือนกับการเดินทาง พวกเราทุกคนก็เหมือนนักเดินทาง ต่างคนต่างมีวิถีทางและจุดหมายของตัวเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมซันนี่สวนเมธานนท์ครับผม
และผมเปอร์สุวิกรมอมรนันท์ครับผม
ที่นี่รายการหนึ่งวันเดียวกันนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่คุณเคยเห็นในมุมที่คุณไม่เคยเห็นครับผม
และในวันนี้นะครับเราทั้งสองคนจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องราวการท่องเที่ยวแบบ backpacker ครับ
ครับผม
ซึ่งการท่องเที่ยวแบบ backpacker เนี่ยนะครับก็คือการที่นักท่องเที่ยวที่เราเคยเห็นน่ะแบบฝรั่งเขาสะพายเป้มาฮะ
ได้ไม่รู้อ่ะผมรู้แค่นี้ผมรู้ว่ามีแค่นี้
อ่า วิธีการเที่ยวของเขาก็คือต้องประหยัดที่สุดนะครับแล้วก็สามารถท่องเที่ยวได้นานมากที่สุดเท่านั้นเองครับต้องบอกก่อนว่าเราทั้งสองคนก็ยังไม่เคยเที่ยวแบบ
ครับผม ครับผม อ่าเราไม่เคยเที่ยว
backpacker กันมาก่อนนะครับเคยไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับอ่าวันนี้เราเลยมีแขกรับเชิญที่ถือว่ามีประสบการณ์ทางด้าน
ครับผม
backpacker ตัวจริงเลยก็ว่าได้ครับ
ครับมาดูกันนะครับว่าเขาไปเจออะไรกันมาบ้าง แล้วเขาเก็บประสบการณ์อะไรดีๆมาให้เราได้รู้กันบ้างครับผม นี่แหละครับแขกรับเชิญของเรา นักเขียนที่เดินทางท่องเที่ยวมาแล้วมากมายหลายประเทศ นามปากกาว่านิ้วกลมหรือพี่สลาวุธเฮงสวัสดิ์ และนี่คือพี่ก้าอธิกรศรียาสวิน หรือนามปากกาว่าอรินทร์นักเขียนที่เดินทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้วทั่วโลก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มากันมากันนานเนี่ยครับผม
สักครู่แล้วครับ
สักครู่แล้วครับ
บอกแล้วอย่าให้นั่งรถตุ๊ก
เฮ้ยตื่นตื่นตั้งแปดโมงแปดโมงแล้วตุ๊กตุ๊กมันพาวนวนมั่วคือไม่รู้ทาง
แล้วใครให้นั่งอ่ะ
นี่ <laughs> เราไงเราต้องไปยังไงบ้างครับพี่
ก็เดี๋ยวไปซื้อตั๋วครับ
ซื้อตั๋วนะครับผม
ไปพาชีครับบ่ายสอง
แล้วเริ่มมาเดินทางอย่างนี้ได้ไงฮะ
เริ่มจากการผ่าตัดครับ คือว่าทำงานโฆษณาแล้วทำงานหนัก
ครับ
แล้วก็เป็นนิ่วในถุงน้ำดี
ครับ
โดยที่แบบเป็นสะสมมานานไม่รู้ตัว เคยถูกวางยาสลบไหมครับ
เคยครับ
มันจะรู้สึกว่า
เย็นเย็น
ฟืบฟืบเราจะรู้สึกได้เลยว่าอาจจะไม่ตื่นมาอีก
วืบ
พอได้ตื่นมาอีกครั้งเพราะว่าไม่ได้แล้ว มีอะไรที่อยากทำแล้วถ้าไม่ทำอ่ะเดี๋ยวมันเสียโอกาส ทันทีที่หายก็เที่ยวเลย
อย่างพี่เอ๋ล่ะครับ
ตอนแรกไปกับทัวร์พอออกไปถึงอินเดียแล้วก็แบบรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยมันเป็นอีกโลกหนึ่งเลยฮะทั้งสีสันผู้คนก็ใช้ชีวิตอีกคนละแบบก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีโลกอีกอีกหลายโลกอะฮะที่ที่ที่มันอยู่นอกไปจากเมืองไทยรู้สึกว่า
คือมันแตกต่างออกไป
ใช่เหมือนแบบเราอยู่เราเห็นโลกในกะลามาตลอดฮะเห็นอยู่แค่เนี้ยฮะพอไปเห็นโลกอื่นเฮ้ยมันต้องมีอย่างเงี้ยอีกเยอะเลยเฮ้ยไม่ได้ว่ะถ้ามีเวลาก็ต้องต้องไปดู
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยครับผมก่อนเดินทางต้องเตรียมตัวทำอะไรบ้างครับผม
ก่อนเดินทางก็ก็จิ้มประเทศก่อนครับว่าว่าจะไปไหนคิดที่แล้วก็ดูว่ามีใครไปกับเราบ้างก็ศึกษาคร่าวๆครับข้อมูลว่ามันหนาวร้อนหรือเปล่ายังไงเตรียมเสื้อผ้าอะไรไปเงี้ยฮะเช็คที่พักนิดนึงว่าเรทที่พักมันเท่าไหร่ราคาที่เราต้องเตรียมเงินไปเท่าไหร่ในทริปนี้อะไรเงี้ยฮะ
ส่วนใหญ่พวกนี้
เอาแล้วจะดูจากอะไรถ้าเตรียมเงินเท่าไหร่
เออเช็คจากไหนอะครับ
ก็ถ้าเป็นที่พักเดี๋ยวนี้ในเว็บไซต์ก็ก็ก็เช็คได้ฮะพวกโฮสเทลทั้งหลายก็จองไปในเว็บไซต์ได้เลย
ฉิงปิ่งซื่อ ดอท คอม อย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าอุณหภูมิอ่ะต้องเช็คเลยนะครับเพราะว่าพี่เคยเจอฝรั่งเลยนะ
ครับ
บนรถไฟอินเดียตอนเดือนมกราคมแล้วฝรั่งคนนี้มาอินเดียด้วยชุด summer
ครับ
ซึ่งมกราคมของอินเดีย
หนาวมาก
ศูนย์องศาคือหนาวมากหิมะตกได้แล้วก็พี่ก็ถามว่าเฮ้ยทำไมไม่เตรียมตัวมาให้ดีวะบอกเพื่อนบอกว่าอินเดียแม่มัน
หนาวมาก
ร้อนตลอด
ร้อนร้อนตลอดเพื่อนที่บอกเป็นเพื่อนที่ไหนเหรอ
อ้าวเหรอ ครับผม
ก็เพื่อนประเทศ เองนั่นแหละเพื่อนคนไทยนั่นแหละบอกว่าอินเดียร้อนตลอด
ใช่
แล้ววิธีการเลือกสถานที่แต่ละประเทศที่พี่อยากจะไปกันเนี่ยครับมันเกิดจากอะไรฮะ
พี่เป็นแบบว่าพี่จะ list ไว้เลยว่าอยากไปไหนบ้างแล้วก็หาจังหวะไปเช่นสมมติว่าอยากไปตุรกีเราก็ไปเริ่มไปศึกษา
อยากไปประเทศไหน ครับผม
ศึกษาข้อมูลว่าโอ้โหเป็นอาณาจักรตั้งแต่โบราณอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วก็จังหวะที่ไปเราเลือกจังหวะที่ถูกซึ่งมักเป็น low season ไปญี่ปุ่นช่วง high season ก็คือช่วงที่ซากุระออกช่วง low season คือช่วงที่หนาวเราก็ต้องไปตอนหนาวหนาวเพราะตั๋วเครื่องบินมันจะถูก
ก็เป็นถูก ก่อนจะเดินทางไกลเธอต้องเดินทางใกล้ก่อนใกล้ที่สุดนั่นคือตัวเธอเองก่อนจะทำสิ่งใดเธอต้องเข้าใจตัวเองจิตทุกฤษณมูรตินักปราชญ์ชาวอินเดีย
ได้เวลาแล้วไป
ครับผม
ไปดีกว่าพวกเรา
แค่เดินขึ้นรถไฟผมก็จะไม่ไหวแล้วฮะพี่ฮะ
<laughs> วันนี้
ง่วงแล้วเหรอ
กระเป๋ามันหนัก <laughs> ไม่ไหวแล้ว ช่วยหน่อยไม่ไหวแล้ว
โอ้เพิ่งเริ่มเอง
มันหนักมากพี่
ไหนมาดูดิมีอะไรอ่ะเออเออไหนมาดูดิมันอะไรมันหนักขนาดนี้วะ
เออ ช่วง How to
อ่าดูดิมีอะไรบ้าง
เอาไว้อ่าน
พี่ว่าไม่ work ว่ะมันใหญ่ไป
อ๋อเล็กๆมาก็พอ
เรามา backpack นะโว้ย
หวีก็
ยังไม่รอ
บูติกไปหน่อยอันนี้ work ต้องใช้
ล้มนี่ไปหากลางทางเลยนะ
ถุงเท้านี่ถุงเท้านี่เป็นเรื่องจำเป็นนะครับ
โอ้โห
หนักอันนี้ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องเอาไป เชลใส่ผม
เอาไปเผา
วิธีการจัดกระเป๋าพี่ก็จะม้วน
อืม
เนี่ยกางเกงเนี่ยม้วน
อ่าฮะ
แล้วก็รัดหนังติ๊ก
คือม้วนนี่มีข้อดีอย่างหนึ่งเพราะว่ามันจะไม่ยับด้วยมันไม่มีรอยพับ
ไม่ยับย่าม้วนแล้วไม่ยับ
มันก็จะประหยัดที่เดี๋ยวเปิดก็จะดูว่ามัน
ใช่พอม้วนแล้วโหกระเป๋าเล็กลงเยอะ
เออว่ะ
ใส่ลงไปเห็นไหมจริงๆอ่ะถ้าไม่อยากเอาเสื้อผ้าไปเยอะไปหาซื้อผงซักฟอกก็ซัก
ปิดครบใช่ไหมฮะปิด
เรียบร้อย ปิด
โอ้ยยกง่ายขึ้นเยอะพี่ลองดูดีเบาไหมเปล่าเก็บข้างบนด้วยพี่
อืม
แล้วอย่างนี้เวลาไปครั้งหนึ่งต้องใช้งบประมาณละเท่าไหร่อะครับ
เอองบ
พี่กล้าใช้วันละห้าร้อยบาท
วันละห้าร้อยบาท
เองเหรอฮะ
วันละห้าร้อยบาททุกประเทศที่ยังไม่สิวิไล
ทุกประเทศ
นี่เราตั้งบัตเจตไว้ประมาณนี้
อ๋อยังไม่สิวิไลยังไม่
ก็ประมาณหนึ่งเดือนก็จะใช้เงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ซึ่งก็ทำได้สำเร็จทุกทุกทุกครั้ง
ทำยังไงอะครับ
อินเดียก็ไปนอนห้องนอนรวม
ครับผม
เตียงละห้าสิบบาทกินข้าวมื้อหนึ่งก็ห้าสิบบาทเหมือนบ้านเราครับก็อิ่มแล้วไง
คืออะไรก็ได้ที่ถูกที่สุด
ถูกและสะอาดปลอดภัย
ไม่ได้รู้อ่ะอยู่แบบปกติอ่ะ
พี่เขาไปอยู่นานด้วยเป็นเดือนเลย
เพราะผมไม่อยู่นานใช่พี่พี่
อืม
ต้องคุม
ต้องใช้อย่างนี้ใช่
อย่างนี้ของที่จะไปซื้ออย่างเช่นพวกของฝากพวก
เออ
นี่คือเที่ยว
เสื้อผ้า
หมื่น
อย่างเดียว
อะไรเงี้ยจะไม่สามารถซื้อได้เลยใช่ไหมครับ
หมื่นหมื่น หมื่นห้าของพี่อ่ะของอินเดียนะสุดท้ายแล้วพี่ใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
อ่าเหลือสี่พันห้าร้อยบาท
หนึ่งเดือนเหลืออีกสี่พันห้าร้อย บาทซื้อของฝากกลับมาด้วย
ซื้อของฝากได้
โอ้โห
เออ
อย่างพี่เอ๋แล้วครับเวลาพี่เอ๋เตรียมตัว
พี่ครับ
ไม่ได้มีตั้งไว้ว่าแบบวันละเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่
ครั้งหนึ่ง
ครับผม
ว่าแล้วแต่ทริปที่ไปมาถูกสุดก็ผมว่าไปครั้งแรกก็คือญี่ปุ่นใช้ไปประมาณหมื่นสาม
นี่อยู่กี่อยู่เคียร์เท่าไหร่ฮะ
หมื่นสอง อยู่เก้าวันนะฮะ
เก้าวัน
เก้าวันหมื่นสาม
ซึ่งจริงโรงแรมที่ญี่ปุ่นมันจะแพงมากคิดว่าทำไงให้มันไปได้ถูกลง
ครับ
ก็เลยเอาบะหมี่ไปเองแล้วไปนอนข้างถนน
อ่านอนตรงไหนค่าถนนตรงไหนเขาให้นอนฮะ
อ่าแล้วทำไงอ่ะ
จริงตอนก่อนไปก็ไม่ไม่รู้ว่าตรงไหนให้นอนบ้างเพื่อนมันก็บอกว่าเฮ้ยนอนได้เพราะว่าที่สถานีรถไฟเนี่ยมันต้องมีที่ให้นอนบ้างแหละ
เออ มีที่ให้นอน อ่า
อืม
พอไปนอนจริงๆเขาไม่ให้นอนคือเที่ยงคืนเนี่ยเขาปิดสถานี
อ่า
ใช่
รถไฟแล้วเขาไล่คนออกหมด
เออแล้วทำไง อ่า
ก็เลยแบบหาหาแบบหลบใต้ร่มตึกเนี่ยฮะแล้วแบบว่ามีกันสาดเป้วางไงฮะแล้วก็ซุกตัวแต่ตอนนั้นเตรียมถุงนอนไปคนละอันพอผ่านคืนแรกไปมันก็เฮ้ย
เริ่มชินละ
นอน
นอนได้
เราได้
ได้ว่ะนอนไปอีกสี่คืนนะฮะ
อ่ะแล้วทำยังไงอะครับ
แล้วก็บางคืนที่เข้าไปอาบน้ำก็ก็เข้าโรงแรม
เออเนี่ยนะ
ซึ่งซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งจะบอกว่า
เป็นโฮสเทลอะไรเงี้ย
ถ้าเราไปเห็นฟุตบาทที่ญี่ปุ่นอะ
ครับ
สะอาด
ใช่ใช่ใช่
สะอาดมากอะ
น่านอน
น่านอนมาก <laughs> ทางเลือกมันมีอยู่หลาย ๆ อย่างครับคือหนึ่งเราหาที่พักที่ถูกๆสองเราหาที่พักที่ไม่เสียเงินหรือบางทีแผนการเดินทางให้ใช้พาหนะเป็นเป็นที่นอนเช่นซื้อตั๋วรถไฟข้ามคืน
อ่า อ่า อ๋อ
เพื่อเดินทางไปอีกที่หนึ่งก็เราก็จะประหยัดค่าที่พักอีกอันหนึ่งก็คือว่าอย่างที่เอ๋บอกเป็นเตรียมบะหมี่สำเร็จรูปไปแรกๆพี่เอาไปครับแล้วก็พี่ก็พบว่าทุกประเทศในโลกมีบะหมี่
วางแผน
อืม
อ่า
สำเร็จรูปจากประเทศ
อยู่แล้ว
ได้อ๋อ
ต่างๆอยู่แล้ว
อืม